วันนี้เนี่ยเห็นทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กรมการแพทย์ก็ออกมาย้ำเรื่องของแนวทางการดูแลกรณีผลตรวจหาเชื้อโควิดซึ่งถ้าเรารู้ตอนนี้คือหลายๆโรงพยาบาลอาจจะไม่ได้รับตรวจแล้วหรือบางโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะมีประกาศรายวันวันนี้รับวันนี้ไม่รับวันนี้เต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คืออย่างที่เราทราบว่าอย.ก็อนุมัติเรื่องของชุดตรวจใช่ไหมคะ
อืม
Antigen Test Kit หรือว่า
อืม
ATK
ครับ
นะคะเราก็จำได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมคะว่าโอเคนะคะก็ตอนแรกมันมีปัญหาเรื่องที่ว่าไปตรวจแล้วแต่ว่าผลเนี่ยไม่สามารถไปใช้ในการเข้าสู่ระบบการรักษาได้คือเหมือนกับว่าต้องไปตรวจแลบต้องไปเอาผลจากโรงพยาบาลต่างๆมาอุ้ยมันเยอะแยะมากมายใช่ไหม
ครับ
คนก็เลยงงว่าเราอนุมัติไอชุดตรวจ ATK ออกมาทำไมอ่ะในเมื่อแบบใช่ไหมมันก็เลยเข้าเรื่องนี้ก็เลยเข้าสู่ที่ประชุมนะคะแล้วก็สรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันวันนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้นะคะว่ากรมการแพทย์เขาขอแจ้งแนวทางการดูแลผู้ที่มีผลการตรวจหาเชื้อโควิด
ใช่
-19 ด้วย Antigen Test Kit ถ้าผลเป็นบวกเนี่ยเขาบอกว่า 1 หากผล ATK เป็นบวกเรียกว่าผู้ติดเชื้อเข้าข่าย
อืม
สามารถรับยาแล้วก็เข้ารับการรักษาแบบ Home Isolation ได้ทันทีโดยที่เราได้เคยบอกไปเนาะ1330กด14ใช่ไหมคะแล้วก็เข้าไปมันจะมีลิงก์เว็บที่คุณจะต้องเข้าไปกรอกรายละเอียดในนั้นใช่ไหมคะชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนบ้านเลขที่ผลตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้ข้อมูลเข้าไปในระบบเขาก็จะมาส่งอาหารยาใช่ไหมคะยาเวชภัณฑ์ใช่ไหมคะแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรต่างๆแล้วก็จะมีคุณหมอเนี่ย
อืม ใช่ ใช่ อ่า
คอมาหาวันละ2 ครั้งเรื่องของอาการป่วยกับ2หากจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาในลักษณะ
อ่า อ่า
Community Isolation หรือในสถานพยาบาล
อืม ครับ
ผู้ติดเชื้อเข้าข่ายเนี่ยก็ควรจะต้องได้รับการตรวจด้วยวิธี RT-PCR คู่ขนานกันไป
ใช่
แล้วก็จะมีการพยายามแยกจากผู้ป่วยโควิด -19 ระหว่างที่รอผลตรวจ
อืม
ก็เอาเป็นว่าง่ายๆก็คือมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราได้เคยคุยไปละเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแหละ
ครับ
ว่าโอเคถ้าตรวจมาแล้วมันไม่ใช่กลุ่มเขียวแต่มันอาจจะมีอาการมากขึ้นหรือว่าเป็นกลุ่มเหลืองแล้วมันต้องเข้าไปอยู่ในสถานพยาบาลแต่เขาก็จะแยกคุณออกมาอีกส่วนหนึ่งนะเพื่อรอผลตรวจ
อ่า ใช่
RT-PCR แล้วถ้า RT-PCR มันยืนยันว่าผลตรวจคุณเป็นบวกโอเคคุณก็เข้าไปอยู่ในระบบนั้นแต่ถ้าตรวจอีกครั้งหนึ่งตรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วผลมันไม่ใช่ไม่ตรงอันนี้ก็ต้องกลับเข้ามาสู่
อ่า ใช่
Home Isolation ก็คือมากักตัวที่บ้านก่อน
ใช่นะก็หลายคนอาจจะกังวลใจว่าเอ๊ะ ผลนี่ยังไม่100%ในเมื่อผลที่มันยังไม่100%ยังไม่แม่นยำพอใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หลายคนว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้ากลับเข้าไปในระบบแล้วจะไปถ้าไม่ติดมันจะไปเจอกับกลุ่มที่เขาติดอยู่หรือเปล่านะฮะมันมีข้อกังวลใจตรงนี้ก็คือมัน
ค่ะ มันก็มีข้อกังวลใจเนาะ
ได้รับการแจ้งไปว่าเอ้ยเนี่ยมันคือทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยทาง
อืม
กรมการแพทย์เองเขาบอกว่าได้มีการแยกกลุ่มผู้ป่วยชุดนี้นะครับกลุ่มผู้ป่วยที่เรียกว่าผู้ติดเชื้อเข้าข่ายเนี่ยนะครับยังไม่ได้ดันเข้าไปในกลุ่มของผู้ติดเชื้อ
ค่ะ
100% นะครับก็คือถูกกันออกมาอยู่ในอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเพื่อ
ค่ะ อืม
รอผลตรวจยืนยันทางการตรวจ RT-PCR
ค่ะ
อีกชั้นหนึ่งนะครับเอาให้ 100% นะครับว่าโอเคอันนี้คือติดแล้วนะครับค่อยมาว่ากันในเรื่องของระบบของการรักษา นะครับ นะครับอันนี้ก็แจ้งกันให้ทราบกันนะส่วนคนที่
ค่ะ ค่ะ
อาจจะตรวจแล้วแล้วก็มีผลเป็นผลบวกนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เรียกว่าเป็น 100% ก็คือเป็นผู้ติดเชื้อเข้าข่ายก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็คือให้รับยาก่อนแล้วก็เข้าสู่ระบบของการรักษาตัว อยู่ที่บ้านหรือว่า Home Isolation นะครับ
ค่ะนะคะ
ก็ว่ากันไปประมาณนี้
เออ